สวัสดีครับมาพบกับช่องของลุงนัสอีกเช่นเคยนะง่ายๆสไตล์ลุงนัสวันนี้นะมาทำเอ่อแกงเขียวหวานปลานิลกันนะซื้อปลานิลมาแปดสิบบาทหนึ่งตัวแล้วก็ให้เขาหั่นมาให้แบบนี้เลยเนาะมามาทำด้วยกันเร็วเร็วเร็วมาทำด้วยกันนะฮะ มาทำด้วยกันไม่มีอะไรมากมายเลยง่ายสนิท นี่นะฮะแกงเขียวหวานนะ แล้วก็นี่น้ำปลา แล้วนี่อะไร กะทิขวดนะ แล้วนั่นอะไรมะเขือเปราะ แล้วนู่นอะไร ทางซ้ายมือ กล้องแพนมาเร็ว <laughs> ก็นี่คือใบโหระพาแค่นี้เองนะฮะหลักๆคือแค่นี้นะฮะหลักๆมีอยู่แค่นี้จริงๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเครื่องปรุงเนี่ยลุงนะจะใส่ลงไปใน ในในตัวน้ำแกงเลยอันนี้เป็นหม้อนะฮะหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยพอนะฮะเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อ เครื่องแกงเนี่ยไปผัดนะฮะเอาเครื่องแกงไปผัดในน้ำมันเล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องใส่มาก นะเอาเครื่องแกงไปผัดในน้ำมันนะฮะ เล็กๆน้อยๆเลยนะฮะเครื่องแกงไปผัดให้มันมีกลิ่นหอมเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทินะฮะค่อยๆทยอยใส่กะทิลงไปกะทิตรงนั้นมีนิดเดียวนะไม่ได้มีเยอะนะมีไม่ถึงครึ่งขวดด้วยซ้ำไปเพราะว่าใช้ไปแล้วนะ เนี่ยใส่กะทิลงไปนะฮะแล้วก็คนกะทิให้มันเข้ากันนะฮะเข้ากับเครื่องแกงเนาะนี่นะฮะทำแบบนี้เลยพอกะทิเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปให้หมดนะแต่ไม่ใช่ขวดเดียวนะลุงนัสมีไม่ถึงครึ่งขวดย้ำ ขอย้ำนะฮะนี่นะฮะใส่ไปก็หมดนะฮะใส่ไปหมดแล้วนะ แล้วก็คนนะฮะให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบเนาะ เพื่อให้กะทิมันอร่อยใครอยากให้แตกมันมากๆก็คนนานๆกะทิก็จะได้แตกมันแต่คนนี้ของลุงนัสอ่ะ เอ่อมันมีน้อยนี่นะฮะลุงนัสก็เติมน้ำ น้ำสะอาดสะอาดลงไปเป็นน้ำแกงแต่ลุงนัสก็ปรุงไปแล้วคือเกลือหยิบมือหนึ่งนะฮะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนอ่าน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชานะฮะ แล้วก็เอ่อ ผงชูรสหนึ่ง หนึ่งช้อนชาแล้วก็เอ่อ อร่อยชัวร์หนึ่ง หนึ่งช้อนชาลุงนัสใส่อย่างหนึ่งช้อนชาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะชิมดูนะฮะเราจะชิมดูว่าพอดีหรือยังถ้าไม่พอดีขาดหรืออะไรเราก็เติมลงไป นะฮะเราก็เติมลงไปนะฮะ อันนี้ นะฮะเราก็ตั้งไว้ให้เดือดนะฮะ ให้เดือดพร่านเลยนะฮะ ให้ให้น้ำแกงของเราเนี่ยเดือดพร่าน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 นะโอ้เดือดแล้วเห็นไหมฮะ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดพล่านแล้วเริ่มเดือดพล่านแต่แอบชิมไปแล้วปรากฏว่าเค็มน้อย ก็เอาน้ำปลาเนี่ย นะเข้ามาเติมสักหน่อย นะฮะ ลุงน้อยก็บอกมันเค็มน้อยไป เราต้องการจะเค็มมากกว่านี้นะฮะขอเติมน้ำปลาลงไปหน่อยก็ นะฮะเติมน้ำปลาลงไปนะฮะเล็กน้อยเล็กน้อยท่านชอบอะไรท่านก็เติมตรงนี้เพราะว่าที่เราใส่ก่อนเนี่ยหวังว่า เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันจะได้เข้าไปกับเนื้อปลานิลเนี่ย แล้วก็ใส่ปลานิลลงไปปลานิลของเราจะได้อร่อยปลานิลเนี่ยเท่าที่ทราบประวัติเท่าที่ทราบมานะ เป็นปลาที่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าของเราและก็ แล้วก็เสด็จไปที่ญี่ปุ่นนะฮะ อ่านะฮะแล้วก็เอ่อ สยามกุฎราชกุมารญี่ปุ่นพระราชทานมาพระราชทานพันธุ์มาให้ละให้นะฮะ และท่านก็นำมาเลี้ยงนะฮะท่านก็นำมาเลี้ยงที่วังสวนจิต แล้วก็กลายเป็นป่าเศรษฐกิจของเราเลยนะฮะเนี่ยด้วยด้วยความที่พระองค์ท่านมีพระปรีชาสามารถมากเหลือล้นนะฮะบุญคุณท่านมหาศาลทีเดียวนะอ่ะต่อไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมพูดมากไม่ได้ศัพท์เจ้า ใช้ไม่ค่อยได้ผิดเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้า ไอ้ตัวลุงนั้นเป็นเจ้าเจี้ยว <laughs> ใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝาทันทีเลยนะต้องรีบปิดเลยนะถ้าไม่ปิดเหม็นข่าว <laughs> แล้วอย่าคนนะจ๊ะอย่าคนนะจ๊ะนี่ตั้งไว้แล้วนะไม่ใช่ปิดแล้วเปิดไม่ใช่นะเพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะอ่าพอพอเดือดได้ที่แล้วนะพอสังเกตว่ามันสุกแล้วนะเริ่มสุกแล้วเนี่ยลุงนัสก็เปิดฝาออกมานะฮะ แล้วก็นำมะเขือเปราะนี่นะฮะ ค่อยๆใส่ลงไปนะฮะ จริงๆแล้วใส่ผักได้หลายอย่างนะใครชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปได้นะฮะแต่พอดีไปซื้อมามีแค่นี้แหละ <laughs> เปลืองตังค์ <laughs> มาทำให้ดูเนาะอ่ะ ว้าวกันตรงไปตรงมาเลยจ้ะมันเปลืองตังค์ อ่ะ นี่นะฮะแล้วก็ปิดฝาไว้นะฮะปิดฝาไว้นับหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราก็จะเปิดไม่ฮะปิดไว้แล้วสังเกตว่าโอเคมันสุกแล้วแต่อย่าให้มันเละจนแบบว่ามะเขือเนี่ยออกมาเป็นเละไม่มีสีสันเขียวเลยอย่านะไม่ต้องทำแบบนั้น ไม่อร่อยไม่อร่อยแน่ๆใครดูก็รู้ว่าทำไม่เป็นเนาะ แล้วก็นำใบโหระพาของเราเนี่ยใส่ลงไปทำง่ายๆสไตล์ลุงนัสตามมาครับเป็นทุกรายนะฮะรับรองว่าอาหารไทยไม่พลาดท่านสามารถไปเปิดร้านอาหารได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อๆไปก็จะสอนพวกอาหารอย่างเดียวนะฮะสำหรับว่าท่านจะไปทำอาหารจานเดียวกันได้เพราะฉะนั้นติดตามลุงนัสไว้อย่าพลาดสายตาอย่าพลาดโอกาสทองอันนี้นะฮะท่านไปเรียนเนี่ยโอ้ยหลายตังค์นะคอร์สคอร์สหนึ่งนะแต่มาดูลุงนัสเนี่ยเสียเวลานิดๆหน่อยๆนะฮะเป็นเลยแล้วท่านก็สามารถเก็บคลิปเก็บคลิปไว้อยากจะดูเมื่อไหร่ก็เข้ามาดูได้ตลอดนะฮะตลอดเลยนะฮะอยากจะทำอะไรก็คิดถึงลุงนัสไว้นะฮะหรืออยากจะให้ลุงนัสทำเมนูอะไรไทยๆก็บอกกันมาเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะสีสันไม่ได้มันจนเกินไปนะฮะขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามนะฮะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมสำหรับวันนี้ลุงนัสลาไปก่อนสวัสดีครับ